สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับครูอามินะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นเทคนิคนะคะสามข้อผู้เริ่มต้นฝึกสติฝึกสมาธิค่ะนะคะทดลองนำสามข้อนี้เอาไปฝึกดูค่ะนะคะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการฝึกสมาธิค่ะจิตจะเป็นหนึ่งหรือรวมได้ไวค่ะทั้งสามข้อนี้นะคะจะทำให้จิตเราสงบจิตเกิดสภาวะนิ่งรวมเป็นหนึ่งไวและนะคะปล่อยนะคะปล่อยนะคะปล่อยความคิดได้ง่ายนั่นเองมีอะไรบ้างข้อแรกเลยค่ะนะคะคือจะต้องมีฐานให้จิตค่ะหรือกรรมฐานนะคะคือจุดตรงนี้จะเป็นที่นะคะกำหนดให้จิตอยู่กับที่หรืออารมณ์เดียวนั่นเองเนื่องจากจิตเราค่ะมันมักจะดิ้นเหมือนลิงค่ะนะคะมักจะไปอดีตบ้างอนาคตบ้างไปสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้างค่ะโดยเฉพาะหากคนที่เริ่มต้นเลยไม่มีกำลังสติมันก็ฟุ้งซ่านนั่นเองฉะนั้นฐานเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกรงให้กับจิตเรามันอยู่ในกรงค่ะนะคะนี่คือข้อที่หนึ่งค่ะจะต้องมีฐานให้กับจิตก่อนสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะส่วนสองค่ะฐานไม่พอค่ะนะคะนะคะลิงนะจิตเรามันเหมือนลิงค่ะนะจิตเรามันเหมือนลิงอะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแม้อยู่ในกรงอะมันก็จะร้องแกว่งๆๆๆค่ะนะคะเหมือนกันค่ะจิตเราเนี่ยนะคะมีฐานยังไม่พอมันก็จะดิ้นค่ะดิ้นทุรนทุรายค่ะนะคะทุรนทุรายนะคะฉะนั้นจะต้องมีข้อที่สองค่ะคือสติไปควบคุมด้วยค่ะเพื่อไม่ให้มันดิ้นรนอยู่ในกรงค่ะไม่งั้นมันก็จะโอ้โฮพยายามจะออกจากกรงค่ะก็จะต้องมีสติไปกำหนดมันด้วยค่ะนะคะอ่าฉะนั้นข้อที่สองนะคะจะต้องมีสติเป็นตัวกำหนดสำหรับมือใหม่เพื่อให้นะคะไม่ให้จิตมันออกไปที่อื่นให้มันอยู่ที่ฐานนะคะอ่าฉะนั้นจึงต้องมีตัวไปควบคุมค่ะส่วนสามค่ะนะคะจิตเราเนี่ยนะคะมันดิ้นรนออกไปข้างนอกไม่อยู่กับที่เพราะอะไรเพราะจิตตัวเนี้ยมันมีอวิชชามันไม่เข้าใจมันครูบาอาจารย์บอกว่ามันโง่อยู่ค่ะมันโง่อยู่มันไม่เข้าใจนั่นเองนะคะเราจะต้องให้ปัญญามันค่ะให้ความรู้กับมันฉะนั้นข้อที่สามค่ะมือใหม่ผู้เริ่มต้นไม่มีใครสอนค่ะอาจารย์มีโอกาสได้เรียนจากครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ฝึกจะต้องมีข้อที่สามเสมอคือตัวเห็นตัวดูหรือตัวรู้เข้าไปสังเกตสภาวะค่ะไปสังเกตสภาวะที่ฐานค่ะไปสังเกตสภาวะที่ฐานไปสังเกตไปดูอยู่รู้อยู่ที่ฐานค่ะตัวเนี้ยจะเป็นตัวควบคุมนอกจากสติเช่นเดียวกันค่ะเป็นตัวควบคุมเป็นตัวนะคะให้จิตมันอยู่ตรงเนี้ย นะ ให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ โดยการไปดูไปสังเกตแล้วจิตมันก็จะเห็น เห็นอะไร เห็นปัญญา เห็นความรู้ต่างๆด้วยค่ะ ฉะนั้นเวลาเราฝึกค่ะ ไม่ว่าเราจะมีกรรมฐาน อุบายจากครูบาอาจารย์รูปแบบไหน ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะลมนะคะ หรือบริกรรมพุทโธอรหัง หรือรู้สึกตัว หรืออุบายต่างๆของครูบาอาจารย์ค่ะ ให้เรานำสามข้อนี้ไปฝึกค่ะ เอาไปฝึกค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ ของครูบาอาจารย์ อย่างเช่นหลวงพ่อเยื้อนใช้น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นก็คือฐานค่ะนะคะ คือตัวนะคะ ฐานก็คือให้เราค่ะรู้อยู่กับน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นไหล ไปในลำตัวเราตั้งแต่คอจนถึงมันหยุดตรงไหน ตัวจุดที่หยุดตรงนั้นเนี่ยให้ระลึกรู้คือฐานนั่นแหละคือตัวอย่าง ฉะนั้นจุดที่หยุดของน้ำเย็นคือฐานค่ะ และเราก็เอาสติไปกำหนดอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ที่ตรงนั้นค่ะ รู้อยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาตัวดูตัวเห็นค่ะนะคะ ตัวดูตัวเห็นเนี่ย หรือตาข้างในเราค่ะ ญาณ ญา ญาณความรู้ญาณนะคะ หรือจะเรียกว่าตาทิพย์ก็แล้วแต่ค่ะ ครูบาอาจารย์อาจจะเรียกที่แตกต่าง ดูและรู้อยู่ที่ฐานที่เราระลึกรู้อยู่ตรงนั้นค่ะ นี่คือยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ เราดูรู้อยู่อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่สำหรับใครที่ฝึกลมค่ะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลมคือกรรมฐานเราก็ระลึกรู้อยู่กับลมค่ะ อยู่ในสามข้อ ฐานคือลม สติกำหนดไว้ที่ลมนะคะ ลมเราจะกำหนดไว้ที่นะคะ ปลายจมูกหรือข้างในก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราค่ะนะคะ ครูบาอาจารย์ก็มักเอาไว้ที่ปลายจมูก เราจะนะคะกำหนดไว้ที่ลมเข้าหรือส่วนใดก็แล้วแต่ค่ะ นะคะ นี่ยกตัวอย่างนะคะ แล้วสติกำหนดไว้แล้วก็เอาตัวดูตัวเห็นหรือตัวสังเกตไปสังเกตสภาวะของลมเข้าลมออก และเวลาเราฝึกลมมันก็จะมีลมสั้นลมยาว ลมแบบธรรมชาติค่ะ อานาปานุสติจะสอนไว้อย่างนั้นนะคะ เราก็ใช้สามข้อนี้ไปฝึกค่ะนะคะ นี่คือสำหรับมือใหม่เลยค่ะ เริ่มต้นฝึกค่ะ ฉะนั้นการฝึกค่ะ เราจะเริ่มจากการฝึกฐานของกายค่ะ แล้วอาศัยสติค่ะนะคะ แล้วก็ตาทิพย์ตาในไปดูไปสังเกตค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราฝึกไปนะคะ ไประยะหนึ่งค่ะ อย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันค่ะ จะเกิดกำลังสติเกิดขึ้น และเกิดกำลังสมาธิ เราจะมีทั้งสติและสมาธิค่ะ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ จิตมันเกิดอะไร เกิด นะคะ สงบนิ่งอุเบกขาค่ะ เขาเรียกว่าจิตมันจะเดินตั้งแต่ฌานที่หนึ่งจนถึงฌานที่สี่โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปจำชื่อฌานค่ะ จิตมันก็จะเดินไปเองค่ะ ไม่ว่าเราจะฝึกอุบายแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะ กระบวนการจิตเหมือนกัน มันจะเดินตั้งแต่ฌานที่หนึ่งจนถึงฌานที่สี่ ฌานที่สี่คือจิตที่มันเป็นหนึ่งอุเบกขาสงบนิ่งจนรู้เด่นนี่แหละ ถือว่าจบกระบวนการฝึกสติฝึกสมาธิที่เห็นรู้เด่นค่ะ ก็ถือว่าสภาวะนี้ค่ะนะคะ ของเราค่ะเกิดกำลังญาณแล้ว กำลังฌานแล้วที่รู้เด่นเนี่ยคือกำลังญาณบวกกับฌานค่ะ แล้วเราถึงค่อยไปฝึกวิปัสสนาต่อค่ะ นี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้ที่นำนะคะ วิธีการเทคนิคในการฝึกค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำเอาไปปฏิบัติดูค่ะ สามข้อนี้ค่ะ